โถเอ้ย พวกส้วม
แกตายแน่ยิง
ยิงไม่โดนหรอกมันเอาปืนเลเซอร์ไปตายซะ
ฉันจะเลื่อยแก
ปล่อย อย่าคิดจะมาเหลี่ยมฉัน
ยิงเลย
แกโดน
ตายซะ
เอามีดไปกิน
ตายซะ
ตายซะเถอะแกน่ะ
ฉันอึดเอา เลือด
อี มันมาเลยเว้ย
แล้วเลิกแล้วใช่
เราพุ่งกัน
ตายซะ
ช่วยฉันด้วยแกบังอาจฆ่าเพื่อนฉัน
แกมันอ่อนแอ แกก็ด้วย เลเซอร์ทำอะไรฉันไม่ได้หรอก
ตายซะเถอะ ตายโอ้
ตายซะเถอะ
ฉันจะสู้แก
ใครบังอาจยิงฉันได้เนี่ย
ไว้กัน
เพื่อระเบิดไฟเกลี้ยง
ก็ฉันยังไงล่ะที่จะมายิงแกเนี่ย
สไปเดอร์ครับ
ยิงให้ตายซะ กระจอกเสียงดีโอ้ย ใครบังอาจมายิงฉัน
แกเนี่ยอัปเกรดมาใหม่ใช่ไหม
ยิงทิ้งเลย
ฉันก็พังเลยเสือ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอ่ะ มันอัปเกรดมาขนาดนี้เกาคงไม่เกี่ยง
สู้ไหม
สุดยอดไปเลยสไปเดอร์คาเมล่า
ขอบคุณ
เหตุตายเสีย
เอาระเบิดฉันชูไปซะ
ฉันจะฆ่าแกเนี่ย
นี่สินะเคียวที่แกใช้ฆ่าเพื่อนฉัน ฉันก็จะใช้ฆ่าแก
ฝากไว้ก่อนเถอะ ดูเหมือนเขาคนนั้นจะมาแล้ว
เจอกัน
อย่างฉันไม่ได้เจอกันนานนี่ตอนสมัยคาเมล่า โลกต้องเป็นของสกิบิดี้
ตายซะเถอะจีนะ
สไปเดอร์คาเมล่าสู้
ใครมันยิงฉันเนี่ย
เอานี้ไปกิน
ยิงฉันเหรองั้นก็เอาคืนไป
โอ้ยอ้าวฉันจะไม่ไหวแล้ว
ไม่นะ สวยละหุ่นกำลังระเบิดออกก็ดีกว่า โถ่เอ้ย
เอาละกองทัพสกิบิดี้ทอยเล็ตจงเดินหน้าต่อ
ไปเลยแล้ว ทางจริงไงครบท่านจะไม่ตามเราไปเหรอ
เดี๋ยวฉันตามไป
งั้นโอเคครับ ไม่ช่วยด้วย
ท่านรู้โทษของคนทรยศผู้บังคับบัญชา ไม่มีใครหนีความยุติธรรมได้ งั้นความยุติธรรมที่ฉันให้แกคือปืนก็แล้วกันนะ